ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายอิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงคองอันเปิดรังในการคว้าชัยเหนือคันว่าไป สามต่อหนึ่ง ขยับขึ้นรองจ่าฝูงนะโดยกันนี้โคซิโก้นะครับพาทางด้านของคองอันฮานอย เอฟ ซี กลับมาคว้าชัยขึ้นรองจ่าฝูงหลังเปิดบ้านชนะคันว่าไป สามต่อหนึ่ง ในศึกวีลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบแปด นะฮะในครั้งนี้สำหรับการแข่งขันในศึกวีลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบแปด ของสโมสรคองอันฮานอย เอฟ ซี ภายใต้การคุมทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้ลงสนามเพื่อจะตามมาหาเส้นทางในการค้นหาสู่ชัยชนะกันอีกครั้งหลังจากที่สะดุดพ่ายมา สอง เกมติดต่อกันซึ่งเกมนี้ทีมได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของคันวาทีมอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนโดยกันนี้ผลการแข่งขันนะฮะในเกมนี้ฮานอย เอฟ ซี ของทางด้านของโค้ชซิโก้เนี่ยเปิดรังกลับมาเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จหลังเหนือกว่าเอาชนะคันวาไปได้ สามต่อหนึ่ง จากการทำแฮตทริกของเจฟเฟอร์สันนาทีที่ ห้า ยี่สิบแปด สามสิบเก้า ส่งผลให้หลังจากนี้จบเกมการแข่งขันในเกมนี้คองอันฮานอย เอฟ ซี ขยับขึ้นมามีทั้งหมด สามสิบเอ็ด แต้มขึ้นอันดับสองของตารางคะแนนตามจ่าฝูงนำดินไป เจ็ด แต้มแต่ว่าลงแข่งมากกว่า หนึ่ง นัดในครั้งนี้ โดยงานนี้สำหรับโปรแกรมต่อไปของคองอันฮานอย เอฟ ซี เตรียมจะบุกไปเยือนบินเยียงศึกวีลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบเก้า ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทางด้านของโค้ชซิโก้ในครั้งนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกระหึ่มเอเชียทีมชาติไทยพลิกอัดเอาชนะยักษ์ใหญ่ออสเตรเลียไปได้ในครั้งนี้นะโดยคว่ำยักษ์ใหญ่ออสเตรเลียในครั้งนี้เมื่อทางด้านของทัพชบาแก้ว ยู สิบเจ็ด ปีลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยู สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายโดยทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม บี ร่วมสายกับญี่ปุ่นจีนออสเตรเลียโดยทีมชาติไทยพบทีมชาติออสเตรเลียในครั้งนี้ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยสนามบาบรียูไนเต็ดสเตเดียมถ่ายทอดสดในช่อง เอ เอส Play ปรากฏว่าทีมชาติไทยได้สร้างผลงานกระหึ่มเอเชียพลิกนะฮะอัดเอาชนะยักษ์ใหญ่ออสเตรเลียไปได้ สามต่อหนึ่ง โดยครึ่งแรกทีมชาติออสเตรเลียได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ สามสิบเอ็ด นะฮะนาทีที่ สามสิบเอ็ด นั้น สามสิบแปด กุศกุลิศราริมปาวนิชได้หลุดเดี่ยวขึ้นมาก่อนจะกดด้วยซ้ายเข้าไป ให้ชบาแก้ว ยู สิบเจ็ด ปีไล่มาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง และจบครึ่งแรกทีมชาติไทยเสมอทีมชาติออสเตรเลีย หนึ่งต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ เข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบเจ็ด นะฮะจากจังหวะฟรีคิกที่รักยาพันธ์มู่ดง ปริญญาพันธ์มู่ดงนะฮะปั่นด้วยขวาบอลอ้อมกำแพงเข้าไปให้ชบาแก้ว ยู สิบเจ็ด ปีแซงขึ้นนำไป สองต่อหนึ่ง นาทีที่ เก้าสิบบวกหก ทีมชาติไทยมาบวกประตูที่สามนำห่างออสเตรเลียไป สามต่อหนึ่ง จากจังหวะหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงหน้าปากประตูในครั้งนี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ถือว่าทีมชาติไทยเริ่มกลับมาอีกครั้งนะฮะกับนัดนี้ที่เจอกับหน้าของออสเตรเลียและสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดท็อป สิบ ทวีปเอเชียฟุตซอลโลกจากการจัดอันดับของฟีฟ่าในครั้งนี้นะโดยการนี้สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะฮะหรือว่าฟีฟ่าเองประกาศอันดับฟุตซอลโลกออกมาเป็นอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ซึ่งปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยรั้งอันดับที่สองของทวีปเอเชียโดยมีทางด้านของอิหร่านยึดเบอร์หนึ่งของเอเชียโดยอันดับสามเป็นของอุซเบกิสถานส่วนญี่ปุ่นรั้งอันดับที่สี่ของทวีปเอเชียอันดับหนึ่งเป็นอิหร่านนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสามสาม คะแนนอันดับสองเป็นไทย หนึ่งพันสามร้อยสิบหกจุดสองเจ็ด คะแนนอันดับสามเป็นอุซเบกิสถาน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าหก คะแนนอันดับสี่เป็นญี่ปุ่น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดจุดเก้าเก้า คะแนน อันดับที่ห้าเป็นของอินโดนีเซีย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด แปดสี่ คะแนนอันดับที่หกเป็นอัฟกานิสถาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์สอง คะแนนอันดับที่เจ็ดเป็นของเวียดนาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง คะแนนอันดับที่แปดเป็นของทาจิกิสถาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหกจุดสามเจ็ด คะแนนอันดับที่เก้าเป็นของคูเวต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าเก้า คะแนนอันดับที่สิบคีร์กิสถาน หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดจุดสามหก คะแนนในขณะนี้สำหรับทางด้านของ ห้า ทีมตัวแทนทวีปเอเชียเข้าร่วมการแข่งขันศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถานประกอบไปด้วยอุซเบกิสถานที่เป็นเจ้าภาพนะฮะอิหร่านสมัยที่เก้าทีมชาติไทยสมัยที่เจ็ดทาจิกิสถานสมัยแรกและก็อัฟกานิสถานสมัยแรกในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เผยยอดผู้ชมพร้อมรายรับบุรีรัมย์ในเกมเจ้าการท่าเรือทำสถิติใหม่ไทยลีกเลยทีเดียวนะโดยการนี้ทางด้านของทางการแข่งขันในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบแปด นะฮะบุรีรัมย์เองนั้นก็เปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือ เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวเนี่ยมีแฟนบอลเข้ามาชมเกมเกือบเต็มความจุในสนามเพราะว่าหากเก็บสามแต้มจะคว้าแชมป์ไปครองทันทีแต่ว่าเนื่องจากเก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้มทำให้ต้องไปลุ้นต่อนัดถัดไปอย่างไรก็ตามเกมนี้สร้างทางด้านของสถิติใหม่ในศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ด้วยการมีแฟนบอลเข้าชมเกมสูงสุดโดยมียอดผู้ชมเข้ามาในสนามในครั้งนี้ในช้างอารีนามากถึง สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คน ซึ่งนะฮะสามารถเข้าชมได้มากที่สุดมากถึง สามหมื่นสองพันหกร้อย คนในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโดยนอกจากนี้แล้วยังสามารถจำหน่ายบัตรประตูนะฮะผ่านประตูได้มากถึง สองล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท และก็สินค้าที่ระลึกนะฮะ เจ็ดล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ด บาท รวมทั้งสิ้น เก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทเลยทีเดียวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบุรีรัมย์จะบุกไปเยือนอุทัยธานี เอฟ ซี ที่สนามกีฬาจังหวัดอุทัยธานีในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดช่อง เอ เอส Play Television และก็ทรีบอร์ดแบนกิก้าทีวีในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับชลบุรีกับโอกาสที่มีบนเวทีไทยลีกนะ โดยงานนี้ผลเสมอของชลบุรี เอฟ ซี ที่ถูกทางด้านของประจวบตีเจ้าไปหนึ่งต่อหนึ่งตอนช่วงทดเวลาบาดเจ็บการแข่งขันกระเทือนถึงโอกาสที่จะอยู่รอดในศึกไทยลีกของพวกเขาโดยตรงก็จริงๆนะฮะโดยจากสามเหลือเพียงแค่หนึ่งคะแนนกับทางด้านของสถานการณ์ที่บีบคั้นขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้เพราะเหลือโปรแกรมอีกสองนัดเท่านั้นก็จะจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงลิบลิ่วที่อดีตแชมป์ปี สองพันเจ็ด จะต้องหล่นไปเริ่มใหม่ในลีกรองของสยามประเทศโดยฉลามชนเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับเมืองทองที่ฟอร์มดีเหลือเกินในช่วงเลกที่สองปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านรับมือกับทางด้านของตราด เอฟ ซี ซึ่งเป็นคู่แข่งชิงแชมป์แต้มโดยตรง โดยการบุกเยือนกิเลนผยองอาจจะโชคดีหน่อยเนื่องจากว่าจะไปเล่นกันที่สนามกีฬากลางเนื่องจากทันเดอร์โดมสเตเดียมมีการจัดกิจกรรมพอดิบพอดีและก็คงจะส่งผลเสียถึงเสียงเชียร์ไม่มากก็น้อยเนื่องจากที่ผ่านผ่านมานั้นแฟนๆของยอดทีมแห่งย่านแจ้งวัฒนะส่งเสียงให้กำลังใจจนนักเตะฮึดสู้มานัดต่อนัดแล้วแต่ก็ใช่ว่าจะง่ายสำหรับทางด้านของชลบุรีเพราะผลงานณปัจจุบันของเมืองทองก็โดดเด่นสะดุดตาสิบเกมหลังสุดในลีกชนะไปมากถึงแปดโดยแพ้ต่อทางด้านของบุรีรัมย์เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นที่สำคัญแนวรุกกิเลนผยองกำลังเข้าฝักทุกคนไม่ว่าจะเป็นวินเรียมพร็อพเจริญศักดิ์วงกรและก็ปรเมศวร์อาจวิไลที่เรียงหน้าผลัดกันยิงผสมแอสซิสต์ในครั้งนี้ซึ่งบางทีไทยแลนด์กลาซิโก้หนนี้อาจจะเป็นการส่งฉลามสู่ลีกรองในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ โดยดังนั้นชลบุรีจึงจำเป็นจะต้องเน้นสุดๆนะฮะกับการเล่นที่ให้ราวเป็นกับเกมนัดชิงชนะเลิศเพราะถ้าเสมอหรือแพ้มีโอกาสที่พวกเขาจะจมอยู่ในโซนสีแดงไปจนจบฤดูกาลสิ่งที่น่ากังวลใจสำหรับอดีตแชมป์ไทยลีกปี สองพันเจ็ด อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คู่แข่งในพื้นที่ตกชั้นด้วยกันมีโปรแกรมไม่หนักมากมายนักประจวบอันดับที่ สิบสาม จะได้เล่นในบ้านกับทางเชียงรายก่อนจะออกไปเยือนราชบุรี เอฟ ซี แม้ว่าจะเป็นการพบกับทีมใหญ่แต่ทั้งสองสโมสรก็ไม่ได้มีลุ้นใดๆแล้วในช่วงซีซั่นนี้ลำพูนวอริเออร์อันดับที่ สิบสอง มีคู่แข่งสุดท้ายของสัปดาห์นี้แต่ก็จะได้ลงเล่นที่แม่กวงสเตเดียมพบกับทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี ซึ่งถ้าชนะก็จะการันตีความอยู่รอดในบันดลแต่ถ้าแพ้ก็เหนื่อยนะเนื่องจากว่าต้องอาเป็นอาคันตุกะของตราดต่อด้วยสุโขทัยที่หนีหล่นชั้นเหมือนกันในครั้งนี้ดังนั้นแล้วความอยู่รอดของราชันโคขาวจึงขึ้นอยู่กับเกมในวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้โดยตรงเลยนะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ